วัสดีค่ะเชฟแม่นิ่มค่ะ วันนี้เราจะพากันมาทำ ยำนะยำบะหมี่ผักนะคะ อันนี้ลวกไว้ก่อนเลย แล้วก็ อกไก่นะคะ นี่ก็เครื่องที่จะมาใช้ในการยำค่ะ อันนี้จะเป็นขึ้นช่ายนะคะท่านผู้ชมขึ้นช่าย <laughs> เหี่ยวนิดนึง อันนี้อันนี้เครื่องปรุงค่ะน้ำตาลสำหรับผู้ควบคุมเบาหวานค่ะ ผงปรุงรสเห็ดหอมค่ะ กับน้ำปลารสโซเดียมค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงน้ำยำกันก่อนเลยนะคะท่านผู้ชม อันแรกพี่นงมาใกล้ๆได้นะคะ นะคะใส่ผงปรุงรสเห็ดหอมตัวนี้ก่อนนะคะ อ่านี่จะใส่ประมาณสักครึ่งช้อนก่อนค่ะ ก็เฉลี่ยประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็น้ำตาลเนาะ น้ำตาล ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่น้ำต้มสุกค่ะ อ่า ก็คนให้เข้ากันก่อนนะคะ อันนี้ทำทำน้ำยำก่อนนะคะท่านผู้ชม อ่ะคราวนี้เราก็ใส่พอละลายดีนะคะ ตัวนี้อาจจะเป็นน้ำอุ่นๆก็ได้นะคะ น้ำต้มสุกเพื่อให้น้ำตาลเราละลายได้ง่ายอะค่ะ หรือบางท่านอาจจะใช้เป็นน้ำเชื่อมเยี่ยวหวานก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ใส่พริกกระเทียมค่ะ
อันนี้ใส่ยังไง
พริกกระเทียมปั่น อ๋อ มีตัวเก่าใช่ไหมคะ
อ่าใช่
นะคะ พริกกระเทียมปั่นค่ะ พริกกระเทียมปั่นเดี๋ยวขอวางก่อนนะคะ แล้วก็พริกสดตัวนี้ นี่ค่ะ อันนี้ไม่ไม่ให้เผ็ดมากนะคะ ก็ประมาณหนึ่ง หนึ่งช้อน หนึ่งช้อนถึงหนึ่งช้อนชาครึ่งนะคะท่านผู้ชม อย่าพยายามให้รสชาติเผ็ดมาก มาใส่น้ำต้มสุกสักนิดนึง ค่ะ อ่ะคราวนี้เราจะใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลารสโซเดียมตัวนี้นะคะท่านผู้ชม ลดความเค็มค่ะ อันนี้ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้เราเฉลี่ยปรุงไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาปรับรสอีกทีนึงค่ะ อ่ะปิดท้ายด้วย ปิดท้ายด้วยน้ำมะนาวค่ะ อันนี้นิ่มจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชา นะคะ อันนี้เป็นช้อนชานะคะ พอดีส่งเป็นประมาณนี้ ก็ประมาณสองช้อนชาค่ะ เอ่อ ไม่ ไม่เกินสามช้อนชานะคะ อ่า จากนี้ก็ชิมค่ะ แล้วก็ปรุงรสค่ะที่เราชอบ นิ่มจะออกให้ออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดๆ แล้วก็ตามด้วยความนัวนะคะ เอ่อ พอเราได้เรื่องน้ำยำแล้วนิ่มก็ใส่พริกนะคะ อันนี้พริกระฆังนะคะท่านผู้ชม พริกระฆังสองสีนะคะ แล้วก็ใส่เนื้ออกไก่ค่ะ อกไก่นะคะ ของนิ่มจะมีอกไก่ที่รุ่นเป็นเส้นด้วย เมื่อวานทำ นะคะ อันนี้เอาลงหมดเลยแล้วกัน เสริมโปรตีนเข้าร่างกายค่ะท่านผู้ชม อ่า อันนี้ก็คลุกกันก่อนเนาะ คลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าท่านชอบผู้ชมท่านผู้ชมชอบออกความเข้มของความนัวก็เพิ่มผงปรุงรสนี้กับน้ำปลาลดโซเดียมนะคะ แต่ว่าอย่าอย่าเค็มมากนะคะ เดี๋ยวรสชาติมันจะเปลี่ยนแล้วจะมีผลต่ออินซูลินในร่างกายค่ะ อินซูลินในเลือดของเรานะคะมันจะมีผลต่อเรื่องน้ำตาลในเลือดของเรานะคะ แล้วก็ขอใส่นี่นะคะ อันนี้หอมแดงแขกนะคะ ท่านผู้ชม หอมแดงแขก นี่นะคะ อืม พอได้ประมาณนี้ค่ะ นิ่มก็จะถึงจะใส่เส้นนะคะ เส้นนี้หนึ่งก้อนใช่ไหมคะพี่นง
ค่ะ
โอ้ได้เยอะนะคะ เออพอใส่เครื่องด้วยเยอะจริงๆค่ะ ค่ะ อ่าบะหมี่ผักค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ ใส่บะหมี่ผักเข้าไป ค่ะแล้วก็คลุกให้เข้ากัน ค่ะ เชื่อจริง ให้มันซึมน้ำ ถ้าท่านผู้ชมชอบความเอ่อความหวานกว่านี้ หรือความลดความหวาน เอาน้ำตาลเป็นหลักนะคะ แต่ว่านี่ไม่อยากให้หวานโดดนะคะ ให้รสชาติที่เราทานได้จริงๆ เพราะทุกอย่างที่เราทำค่ะ มันจะมีผลต่ออินซูลิน ที่จะมีค่าไปควบคุมน้ำตาลในเลือดหมดเลยนะคะ อ่า อุตส่าห์ใช้น้ำปลาลดโซเดียมแล้ว <laughs> ยังไปทำเค็มอยู่ทำหวานอยู่มันก็ยังไงอยู่นะคะ ท่านผู้ชม อ่ะสุดท้ายค่ะ หลังจากปรุงอย่างนี้เสร็จเราก็จะใส่น้อง เนี่ยยำเนี่ยขาดไม่ได้เลยค่ะ น้องเอ่อ เขาเรียกอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ ผักน้องเหี่ยวนิดนึง <laughs> ขึ้นช่ายค่ะ เสียดาย นี่นะคะ น้องเหี่ยวนิดนึง <laughs> ค่ะ แล้วก็ จะแต่งหน้าก็ไม่ไหวค่ะมันน้องเขานั่นเกินไป